เธอแต่งงานทั้งที่มองไม่เห็น แต่วันที่ดวงตาเปิดขึ้น ความจริงที่เห็นกลับโหดร้ายยิ่งกว่าความมืด สามีที่เธอเชื่อใจ ซ่อนความลับไว้ในเงา และคนใกล้ตัวที่สุดอาจไม่ใช่คนที่เธอคิด เมื่อการมองเห็นกลับมา ชีวิตกลับพังลงต่อหน้าต่อตา นี่ไม่ใช่เรื่องของความรัก แต่คือเรื่องของการตื่นรู้ ความจริงที่ถูกซ่อนไว้กำลังจะถูกเปิดเผยทีละชั้น ถ้าคุณคิดว่าความมืดน่ากลัว รอจนคุณเห็นความจริงพร้อมเธอ ดูจนจบ เพราะตอนสุดท้าย จะเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดการหญิงสาวตาบอดแต่งงานด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความเชื่อใจ เสียงลมหายใจของสามีคือโลกทั้งใบของเธอ ทุกเช้าเธอจดจำบ้านหลังนี้ผ่านกลิ่นกาแฟ ผ่านเสียงรองเท้าที่เดินห่างออกไปอย่างเร่งรีบ เธอไม่เคยเห็นหน้าเขา แต่เธอเชื่อในคำพูดทุกคำที่เขากระซิบ วันหนึ่งแสงสว่างกลับมา หลังการผ่าตัดที่เธอไม่กล้าหวัง ผ้าพันตาถูกแกะออกช้าๆ แสงแรกแสบตาเหมือนมีดบาง เธอเห็นเพดานสีขาว เห็นมือของตนเองที่สั่นเล็กน้อย เสียงเครื่องปรับอากาศดังชัดเกินไป โลกที่เคยเงียบเริ่มอื้ออึง เมื่อกลับถึงบ้าน เธอเดินสำรวจทุกมุมด้วยสายตาใหม่ รูปแต่งงานบนผนังดูแปลกไป รอยยิ้มของสามีแข็งราวกับภาพแช่แข็ง คืนนั้นกลิ่นน้ำหอมที่ไม่คุ้นลอยอยู่ในห้อง กลิ่นหวานเกินกว่าจะเป็นของเธอ เสียงโทรศัพท์สั่นบนโต๊ะ ชื่อที่ปรากฏไม่ใช่ชื่อของภรรยา หัวใจเธอเต้นแรง มือเย็นเฉียบเหมือนจับโลหะ เธอเดินตามเสียงกระซิบหลังประตู เห็นเงาสองเงาซ้อนทับกัน แสงไฟสลัวเผยให้เห็นความจริง ดวงตาที่เพิ่งมองเห็นกลับอยากมืดบอดอีกครั้ง ลมหายใจเธอขาดห่วง พื้นเย็นใต้เท้าทำให้เธอรู้ว่านี่ไม่ใช่ฝัน เสียงหัวเราะแผ่วเบาของผู้หญิงอีกคน แทงทะลุความเงียบในหัวใจ เธอก้าวถอยหลังโดยไม่ส่งเสียง น้ำตาไหลโดยไม่ต้องหลับตา เช้าวันต่อมาเอกสารถูกวางบนโต๊ะ ปากกาหนักกว่าที่เคยถือ มือเธอสั่นแต่สายตานิ่ง ชื่อของเธอถูกเขียนลงอย่างชัดเจน ประตูบ้านปิดลงเบาๆ แสงแดดข้างนอกสว่างจ้าเกินคาด ถนนยาวทอดไปข้างหน้า เสียงฝีเท้าของเธอดังก้องในความว่างเปล่า โลกใบใหม่เปิดออกพร้อมความเจ็บปวด และบางสิ่งในเงามืดกำลังรอให้เธอมองเห็นเธอเดินต่อไปโดยไม่หันกลับ แสงแดดกระทบตาจนต้องหรี่ลงเล็กน้อย เสียงรถบนถนนดังระงม กลิ่นควันและฝุ่นทำให้โลกดูจริงเกินไป มือเธอกำกระเป๋าแน่น หัวใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะ ทุกภาพที่เห็นคือของใหม่ แม้แต่เงาของตัวเองบนกระจกตึก เธอเห็นหญิงสาวในเงานั้น ดวงตาแดงช้ำแต่แววแน่วแน่ คืนแรกในห้องเช่าแคบๆ เสียงหยดน้ำจากก๊อกดังซ้ำๆ เธอนอนฟังความเงียบ ความเงียบที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ภาพในหัวผุดขึ้นไม่หยุด เงาสองเงาในห้องเดิมยังตามหลอกหลอน กลิ่นน้ำหอมหวานยังติดอยู่ในความทรงจำ แม้ไม่มีใครอยู่ใกล้ เช้าวันใหม่มาถึง แสงลอดผ่านผ้าม่านราคาถูก เธอลุกขึ้นช้าๆ เท้าแตะพื้นเย็นจนสะดุ้ง กระจกบานเล็กสะท้อนใบหน้าที่เปลี่ยนไป รอยแผลในใจไม่ปรากฏให้เห็น เธอฝึกมองโลกอย่างตั้งใจ รายละเอียดเล็กน้อยไม่ถูกมองข้ามอีก เสียงนาฬิกาเดินชัดเจน เวลาที่เคยคลุมเครือกลับคมกริบ เธอเริ่มทำงานเล็กๆ นิ้วมือสัมผัสผิวผ้าและกระดาษ ทุกสัมผัสพาเธอกลับสู่ปัจจุบัน แต่ความจริงยังคอยจ้องมอง วันหนึ่งเธอเห็นเขาในฝูงชน ใบหน้าที่คุ้นเคยทำให้ลมหายใจสะดุด ดวงตาเขาหลบเลี่ยง เหมือนรู้ว่าเธอมองเห็นทุกอย่างแล้ว ผู้หญิงคนนั้นยืนข้างเขา รอยยิ้มที่เคยเป็นความลับ เสียงหัวใจเธอเต้นช้าลง ความเจ็บแปรเปลี่ยนเป็นความเย็นชา เธอเดินผ่านไปโดยไม่หยุด เงาของทั้งสองยาวเหยียดบนพื้น ค่ำคืนนั้นฝนตกหนัก หยดฝนกระแทกหน้าต่างไม่หยุด เธอนั่งฟังเสียงฝน ภาพในอดีตค่อยๆละลาย แสงฟ้าแลบวาบส่องห้องสว่าง เงาของเธอบนผนังดูแข็งแรงขึ้น โทรศัพท์สั่นในความมืด ชื่อที่ปรากฏทำให้มือเธอแข็งค้าง เสียงปลายสายสั่นไหว คำขอโทษไหลออกมาอย่างเชื่องช้า เธอฟังโดยไม่ตอบ ดวงตาจับจ้องเงาของตัวเอง ฝนยังคงตก ความเงียบระหว่างสายยาวนาน เมื่อวางสายลง ห้องกลับเงียบเกินไป เธอหลับตา แต่ภาพยังชัดเจนเหมือนลืมตา เช้าวันถัดมาอากาศสดใส กลิ่นดินเปียกลอยขึ้นมา เธอออกไปข้างนอกอีกครั้ง ก้าวเท้ามั่นคงกว่าเดิม ผู้คนเดินสวนกันไม่หยุด ไม่มีใครรู้เรื่องราวในดวงตาคู่นี้ เธอมองท้องฟ้าสีอ่อน แสงเช้าสะท้อนน้ำตาที่แห้งไปแล้ว ในความสว่างนั้น บางความจริงยังซ่อนอยู่ และดวงตาที่เพิ่งได้มา กำลังเตรียมเผชิญสิ่งที่ลึกกว่าความมืด เธอหยุดยืนกลางทางเท้า ลมเย็นพัดผ่านผิวหน้าอย่างชัดเจน เสียงหัวเราะของคนแปลกหน้าดังใกล้ ชีวิตของคนอื่นยังเดินต่อไป เธอรู้สึกถึงช่องว่างในอก ช่องว่างที่เคยเต็มไปด้วยความเชื่อใจ ร้านกาแฟมุมถนนส่งกลิ่นคั่วไหม้ กลิ่นเดียวกับเช้าวันเก่า มือเธอสั่นเล็กน้อย ภาพอดีตแทรกเข้ามาโดยไม่ขออนุญาต เธอเลือกนั่งใกล้หน้าต่าง แสงสะท้อนบนกระจกทำให้ตาพร่า ผู้คนผ่านไปมาเหมือนเงาเคลื่อนไหว ทุกใบหน้ามีเรื่องราวที่มองไม่เห็น เสียงช้อนกระทบถ้วยดังเบา จังหวะซ้ำๆทำให้หัวใจสงบลง เธอมองมือของตนเองอีกครั้ง มือที่เคยจับความฝันของใครบางคน คืนหนึ่งโทรศัพท์ดังขึ้นอีก หมายเลขที่ไม่บันทึกชื่อ เสียงผู้หญิงปลายสายแหบพร่า คำพูดติดขัดเหมือนมีบางอย่างกดทับ เธอฟังโดยไม่ถาม ภาพในหัวเริ่มต่อกันเป็นเส้นเดียว ความจริงไม่ได้มาเป็นคำ แต่มาเป็นน้ำเสียงที่สั่นไหว เธอรู้สึกถึงความหนาว ทั้งที่อากาศยังอุ่น คืนนั้นเธอฝัน ฝันถึงห้องมืดที่ไม่มีผ้าพันตา เมื่อสะดุ้งตื่น หัวใจเต้นแรงกว่าครั้งใด แสงไฟในห้องส่องเงาบนผนัง เงานั้นดูแปลกตา เธอลุกขึ้นยืน เข้าใกล้เงานั้นช้าๆ เงาไม่ขยับ แต่ความรู้สึกกลับหนักขึ้น เสียงรถฉุกเฉินดังไกลๆ เสียงนั้นเหมือนสัญญาณเตือน เช้าวันต่อมาเธอได้รับจดหมาย กระดาษหนาและหนักมือ ลายมือคุ้นตาทำให้ลมหายใจติดขัด หมึกยังเข้มเหมือนเขียนด้วยความเร่งรีบ เธออ่านทุกบรรทัดอย่างช้า ทุกคำเหมือนกรีดผ่านความทรงจำ บางความจริงยังไม่ถูกพูดออกมา บางชื่อยังถูกซ่อนอยู่ มือเธอกำจดหมายแน่น หัวใจเต้นช้าลงอย่างผิดปกติ เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง ท้องฟ้าครึ้มเหมือนกำลังเปลี่ยนใจ เสียงฟ้าร้องดังขึ้นกระทันหัน ทำให้ร่างเธอสะดุ้ง ความรู้สึกบางอย่างเริ่มชัด ชัดกว่าภาพใดที่เธอเคยเห็น เธอรู้ว่าเรื่องราวยังไม่จบ และสายตาที่มองเห็นแล้วกำลังจะต้องรับรู้มากกว่าที่หัวใจเตรียมไว้เธอพับจดหมายเก็บไว้ในกระเป๋า กระดาษเย็นราวกับยังมีลมหายใจ ฝนเริ่มตกเม็ดใหญ่ หยดน้ำกระทบหลังคาดังไม่เป็นจังหวะ เธอออกจากห้องโดยไม่กางร่ม ปล่อยให้เสื้อเปียกแนบผิว ความเย็นทำให้สติชัดขึ้น ถนนสะท้อนแสงไฟเป็นเส้นยาว เงาของเธอบนพื้นเปียกแตกเป็นสอง เหมือนชีวิตที่ยังไม่รวมเป็นหนึ่ง เสียงฝีเท้าตามหลังมาใกล้ จังหวะนั้นคุ้นหูเกินไป เธอเร่งก้าว หัวใจเริ่มเต้นแรง ลมหายใจของใครบางคนอยู่ไม่ไกล กลิ่นน้ำหอมจางๆลอยมากับฝน เธอหยุด เสียงฝีเท้าก็หยุด ความเงียบกดทับอากาศ ไฟถนนสั่นไหวเล็กน้อย เธอหันกลับไปช้าๆ ภาพตรงหน้าทำให้เลือดเย็นลง ดวงตาคู่นั้นมองตรงมา ไม่หลบไม่ยิ้ม ใบหน้าที่เธอจำได้แม่น แม้ไม่เคยเห็นมาก่อน เสียงฝนกลบคำพูด แต่สายตาพูดแทนทุกอย่าง มือของเขากำแน่น เหมือนซ่อนบางสิ่งไว้ เธอก้าวถอยหลัง ส้นเท้าลื่นบนพื้นเปียก ไฟรถสาดเข้ามาอย่างกระทันหัน เงาทั้งสองแยกออกจากกัน ผู้คนเริ่มเดินผ่าน เสียงจอแจกลับมาอีกครั้ง เขาหายไปในฝูงชน ราวกับไม่เคยยืนอยู่ตรงนั้น เธอยืนนิ่ง หัวใจเต้นช้าลงอย่างน่ากลัว คืนนั้นเธอกลับถึงห้อง เสื้อผ้าเปียกแต่ตัวเย็นยิ่งกว่า เธอถอดรองเท้า น้ำหยดลงพื้นเป็นรอย กระจกสะท้อนดวงตาที่ไม่เหมือนเดิม ดวงตาที่มองเห็นมากเกินไป เธอเปิดไฟทุกดวง แสงสว่างท่วมจนไม่มีที่ซ่อน แต่ความรู้สึกยังหลบอยู่ในเงา เงาที่ไม่ต้องการแสง โทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่มีชื่อไม่มีหมายเลข ความเงียบก่อนรับสายยาวนาน ลมหายใจเธอเบาจนแทบไม่ได้ยิน เสียงปลายสายต่ำและนิ่ง คำพูดสั้นแต่หนัก ข้อมูลบางอย่างถูกเปิดเผย ชิ้นส่วนที่ไม่เคยต่อกันเริ่มเข้าที่ มือเธอเย็นเฉียบ แม้ห้องจะอบอุ่น เมื่อสายตัดไป ความเงียบกลับหนากว่าเดิม เธอทรุดนั่ง พื้นแข็งรองรับร่างที่สั่น ภาพอดีตเปลี่ยนความหมาย ทุกเสียงทุกสัมผัสกลับด้าน รุ่งเช้าแสงอ่อนส่องเข้ามา ฝนหยุดแต่ฟ้ายังหม่น เธอออกไปข้างนอกอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อหนี แต่เพื่อมองหา บางสิ่งที่ยังซ่อนอยู่ในแสงสว่าง เธอเดินไปตามถนนที่ยังชื้น กลิ่นฝนเก่ายังติดอยู่ในอากาศ ผู้คนเริ่มบังตา เสียงเมืองเช้าดูระวังตัว เธอสังเกตป้ายร้าน สีตัวอักษรเงาที่ทอดยาว ทุกอย่างชัดเจนจนน่ากลัว โลกที่เคยถูกจินตนาการแทนที่ ร้านหนึ่งเปิดประตูช้าๆ เสียงกระดิ่งดังแหลม เธอหยุดมองด้านใน แสงไฟสีอุ่นตัดกับท้องฟ้าหม่น ภาพสะท้อนบนกระจกทำให้เธอชะงัก ใบหน้าตัวเองดู รอยแววตาที่ไม่เคยมี ปรากฏชัดขึ้นทุกวัน โทรศัพท์ในกระเป๋าสั่นอีกครั้ง แรงสั่นเหมือนเตือนมากกว่าเรียก ข้อความสั้นๆปรากฏ คำที่ไม่อธิบายแต่ชี้นำ สถานที่หนึ่ง เวลาหนึ่ง เธออ่านซ้ำ ลมหายใจเริ่มตื้น ความลังเลเกิดขึ้นเพียงชั่วครู่ ก่อนถูกกลบด้วยความอยากรู้ เธอเปลี่ยนเส้นทาง ก้าวเท้าเร็วขึ้นโดยไม่รู้ตัว ตึกเก่าตั้งอยู่เงียบๆ ผนังซีดเหมือนเก็บความลับมานาน ประตูไม้ส่งเสียงเอี๊ยดเมื่อเปิด กลิ่นอับปะทะจมูก แสงจากหน้าต่างสูงส่องลงมาเป็นเส้น ฝุ่นลอยในอากาศอย่างช้า เธอรู้สึกถึงสายตาที่มองอยู่ แม้ยังไม่เห็นใคร เสียงฝีเท้าเบาๆดังจากชั้นบน จังหวะนั้นคุ้นเคย หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเอง มือกำสายกระเป๋าแน่น เธอเงยหน้ามองบันได เงาทอดยาวลงมา ราวบันไดเย็นเฉียบ เหมือนเพิ่งถูกจับไปไม่นาน เธอก้าวขึ้นทีละขั้น เสียงไม้ดังรับน้ำหนัก ทุกก้าวเหมือนเข้าใกล้บางอย่าง บางอย่างที่ไม่อาจย้อนกลับ ชั้นบนสุดเงียบสนิท ประตูหนึ่งปิดอยู่ แสงลอดออกมาจากช่องแคบ แสงเดียวกับคืนฝนตก เธอยืนอยู่ตรงนั้น ลมหายใจหนักขึ้น มือยกขึ้นช้าๆ ก่อนจะหยุดกลางอากาศ เพราะจากหลังประตู มีเสียงที่เธอจำได้ดี เสียงเดียวกับวันที่เธอยังมองไม่เห็น แต่วันนี้ เธอกำลังจะเห็นทุกอย่างเสียงนั้นสั่นเล็กน้อย เหมือนพยายามกดความจริงไว้ เธอเอียงหูฟัง ทุกคำหลุดออกมาอย่างระวัง ชื่อของเธอถูกเอ่ย น้ำเสียงนั้นไม่เหมือนเดิม หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ มือที่ยกค้างเริ่มชา เธอถอยหลังครึ่งก้าว พื้นไม้ส่งเสียงเบา เสียงด้านในหยุดทันที ความเงียบปกคลุมบันได ลมหายใจของเธอหนักขึ้น อากาศดูข้นจนหายใจลำบาก ประตูเปิดออกช้าๆ แสงส่องมาปะทะดวงตา ร่างหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้า ใบหน้าที่เธอเคยเชื่อใจ ดวงตาคู่นั้นเบิกกว้าง เหมือนเห็นผีในแสงวัน ไม่มีคำทักทาย ไม่มีคำอธิบาย ความเงียบยาว ยาวเกินกว่าความอดทน เธอมองผ่านเขาเข้าไปด้านใน เห็นสิ่งที่ไม่ควรอยู่ที่นั่น รูปถ่ายกองอยู่บนโต๊ะ รูปที่ถ่ายตอนเธอมองไม่เห็น ทุกมุมทุกท่าทาง ถูกบันทึกไว้โดยไม่รู้ตัว ลมหายใจเธอสะดุด ความหนาวไหลขึ้นสันหลัง สายตาเธอกวาดไปทั่วห้อง รายละเอียดเล็กน้อยเผยความจริง ปฏิทินขีดเส้นแดง วันที่ตรงกับคืนที่เธอผ่าตัด เสียงประตูด้านหลังปิดลง เสียงนั้นดังเกินไป เธอหันกลับ เห็นผู้หญิงอีกคนยืนอยู่ ดวงตาคู่นั้นไม่หลบ รอยยิ้มบางเฉียบ ความรู้สึกอึดอัดกดทับอก เหมือนอากาศถูกดูดออก ไม่มีใครพูด แต่ทุกอย่างถูกเปิดโปง มือของเธอกำแน่น เล็บจิกเข้าฝ่ามือ ภาพในหัวต่อกันสมบูรณ์ ทุกคำโกหกมีที่มา เสียงนาฬิกาบนผนังเดินดัง ติ๊กตอก จังหวะนั้นนับถอยหลัง บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น เธอก้าวเข้าไปในห้อง พื้นไม้เย็นใต้เท้า สายตาไม่สั่น แม้หัวใจยังสั่นไหว เธอรู้สึกถึงความจริงทั้งหมด ความจริงที่ไม่มีใครปิดบังได้อีก แสงจากหน้าต่างสาดเข้ามาแรงขึ้น เงาบนผนังเริ่มเปลี่ยนรูป และในความสว่างนั้น บางสิ่งที่ลึกที่สุดกำลังค่อยๆเผยตัวเธอยืนนิ่งท่ามกลางแสงนั้น ดวงตาไม่กระพริบ เงาที่บิดเบี้ยวบนผนังค่อยๆนิ่งลง เหมือนรอการตัดสิน อากาศในห้องหนักอึ้ง กลิ่นกระดาษเก่าและความลับผสมกัน เขาขยับริมฝีปาก แต่ไม่มีเสียงออกมา ผู้หญิงอีกคนกอดอก ท่าทางมั่นคงเกินเหตุ เธอมองทั้งสองสลับกัน ภาพตรงหน้าชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธ ความทรงจำไหลย้อน คืนที่เธอเรียกชื่อเขาในความมืด เสียงตอบรับที่อ่อนโยน กลายเป็นบทบาทที่ซ้อมมา หัวใจเธอเต้นช้าลง เหมือนกำลังคำนวณบางอย่าง มือเธอเอื้อมหยิบรูปหนึ่ง กระดาษบางสั่นไหว ภาพนั้นคือเธอ ในวันที่ไม่รู้ว่าถูกมอง ลมหายใจติดขัด ความรู้สึกถูกเปลื้องเปล่า เธอวางรูปลงช้าๆ เสียงกระทบโต๊ะดังชัด เขาก้าวเข้ามาใกล้ ระยะห่างสั้นลงจนได้กลิ่นเดิม กลิ่นที่เคยทำให้รู้สึกปลอดภัย วันนี้กลับทำให้คลื่นไส้ เธอถอยหลัง แผ่นหลังชนขอบโต๊ะ สายตาเธอไม่หลบ แม้หัวใจจะสั่น เสียงฝีเท้าดังจากโถงบันได เหมือนมีใครอีกคนกำลังมา ผู้หญิงอีกคนหันไปมอง แววตาเปลี่ยนเป็นระแวง ความเงียบถูกฉีกขาด ด้วยเสียงประตูชั้นล่าง เธอรู้สึกถึงแรงกดดัน เหมือนห้องกำลังหดแคบ แสงจากหน้าต่างสั่นไหว เมฆเคลื่อนผ่านอย่างรวดเร็ว เขามองไปทางประตู สีหน้าไม่มั่นคง เธอกำหมัดแน่น ความกลัวเริ่มแปรเป็นความแน่ใจ ความจริงไม่ใช่ภาพเดียว แต่เป็นโครงข่ายที่โยงกัน ทุกสายตาในห้องจับจ้อง เหมือนรอคำหนึ่งคำ เธอสูดลมหายใจลึก อกขยายเต็มที่ เสียงหัวใจดังในหู จังหวะนั้นชัดเจน และในช่วงเสี้ยววินาทีนี้ ก่อนที่ใครจะพูดอะไรออกมา เธอเห็นทุกอย่าง ชัดเจนกว่าที่เคยเห็นในชีวิต ภาพตรงหน้าค่อยๆเรียงตัว เหมือนชิ้นส่วนสุดท้ายเข้าที่ สายตาเธอกวาดผ่านรายละเอียด รอยขีดข่วนบนโต๊ะ รอยเท้าบนพื้นไม้ ทุกอย่างบอกเล่าเรื่องราว เรื่องราวที่ไม่ต้องใช้คำพูด เสียงนาฬิกาหยุดเดินชั่วขณะ หรืออาจเป็นเพียงความรู้สึก เขาขยับตัวอีกครั้ง ไหล่ตกต่ำกว่าที่เคย ผู้หญิงอีกคนเม้มปาก แววมั่นใจเริ่มร้าว เธอรับรู้ถึงความกลัว ไม่ใช่ของตนเอง อากาศในห้องเย็นลง แม้แสงยังแรง เธอปล่อยมือที่กำแน่น ความเจ็บจากเล็บหายไป ความคิดกลับคมชัด เหมือนโลกหยุดสั่น เสียงจากชั้นล่างใกล้เข้ามา ฝีเท้าหนักและเร่งรีบ เขาหันไปมอง เหงื่อซึมตามขมับ เธอไม่ถาม ไม่กล่าวหา เพียงยืนอยู่ตรงนั้น ด้วยสายตาที่รู้ทุกอย่าง ความเงียบกลายเป็นแรงกด หนักกว่าคำโกหกใด ฝีเท้าหยุดที่หน้าประตู ลูกบิดขยับเบาๆ ผู้หญิงอีกคนหายใจแรง อกกระเพื่อมชัด เธอรู้สึกถึงแรงสั่น จากพื้นไม้ใต้ฝ่าเท้า โลกภายนอกกำลังจะเข้ามา พร้อมแสงอีกแบบหนึ่ง เธอหลับตาชั่วครู่ ไม่ใช่เพื่อหนี แต่เพื่อจดจำ ความมืดที่เคยเป็นบ้าน เมื่อดวงตาเปิดขึ้นอีกครั้ง ภาพตรงหน้าคมยิ่งกว่าเดิม ความจริงยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ขยับไม่หลบ และในวินาทีที่ประตูเริ่มเปิด บางสิ่งในตัวเธอ กำลังเปลี่ยนรูปร่าง อย่างเงียบงันประตูเปิดออกจนสุด แสงจากโถงสาดเข้ามาเต็มห้อง ทุกคนหยุดนิ่ง ความจริงไม่ต้องการพยานเพิ่ม เธอก้าวไปข้างหน้าอย่างสงบ เสียงฝีเท้าเบาแต่มั่นคง สายตาเธอไม่โกรธ ไม่ขอคำอธิบาย เธอวางกุญแจลงบนโต๊ะ เสียงโลหะกระทบไม้ชัดเจน อดีตถูกทิ้งไว้ตรงนั้น พร้อมภาพถ่ายและความลับ เธอหันหลังให้ห้อง ลมหายใจยาวและสม่ำเสมอ บันไดทอดลงสู่แสงวัน ทุกขั้นเบากว่าที่เคย เมื่อออกสู่ถนน ท้องฟ้าเปิดกว้าง เธอหยุดมองโลกที่เห็นชัด โลกที่ไม่ต้องเดาอีกต่อไป ความเจ็บยังอยู่ แต่ไม่เป็นเจ้าของหัวใจ เธอก้าวเดิน ด้วยดวงตาที่มองเห็นความจริง และหัวใจที่เลือกเส้นทางของตนเอง